พูดแล้วก็เครียด เล่นสามก๊กมาตั้งนานลิโป้ยังไม่ออกมาสักที นี่คุณดูเนี่ยตั้งแต่ chapter 1ถึง chapter 4เล่นมาตั้งนาน แล้วดูนะแต่ละ chapter นะ มีด่านย่อยๆอีก10กว่าด่าน ลิโป้ยังไม่มาสักที พูดแล้วหงุดหงิดว่าแล้วไปเล่นต่อจนกว่าลิโป้จะมา skip ไปเลย เสียเวลา skip ไปเลย เราไม่ดูอะไรทั้งนั้นนะ เรามาเพื่อเล่น แล้วก็ดันด่านไปเรื่อยๆจนกว่าลิโป้จะออกอะ ก่อนอื่นขออนุญาตเปลี่ยนตัวนะนี่จัด combo โหดนะนี่ ภาคนี้ดีอย่างอะมันจะมี combo เขาเรียกว่า combo สามเหลี่ยมเข้ามา แต่จะเป็นเฉพาะตัวละครนะที่จะมีก็คือการเนี้ยสไลด์ไปเรื่อยๆ combo สามเหลี่ยมคือกดสามเหลี่ยมไปเรื่อยๆแล้วจบด้วยการกดสี่เหลี่ยมอีกหนึ่งทีฮะแล้วก็จะกลายเป็นท่าแล้วแต่ฮีโร่ตัวนั้นจะมีฮะอย่างผมเล่นเนี่ยก็เป็นตัวปืน เพราะว่าไว้ฟาร์มไว้ต้นเกมอะดันด่านได้ดีเห็นไหมมันเคลียร์เร็วมาก มันกวาดได้กว้างอะอีกอย่างมันเก็บเกรด บุโซนี่เร็วมาก เกรดไอ้ท่าไม่ตายอะ และอีกเรื่องที่อยากแนะนำนะสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งเล่นภาคนี้นะมันจะมีอาวุธเนี่ยอาวุธเทพ อาวุธเทพเนี่ย แนะนำให้เป็น โซ่หมาเนี่ยโซ่หมาดำนะมันจะมีโซ่หมาเงินกับโซ่หมาดำให้เปลี่ยนเป็นโซ่หมาดำนะ มันสามารถเปลี่ยนใช้ได้กับทุกตัวละครอยู่แล้วอะพวกอาวุธเทพ combo มันจะประมาณนี้คือให้เรากดใช้ท่าไม้ตายใหญ่เลยแบบที่ผมกำลังทำอยู่ เกรดเต็มๆเนี่ยคุณกดใช้ไปเลยฮะ ใช้ไปให้หมด พอหมดปุ๊บเนี่ย คุณสังเกตนะจะมีหลอดเหลืองเห็นไหมที่เป็นกลมๆเราเอาเกรดเนี้ย ไปใช้ท่าใส่อาวุธเทพ ผมทำให้ดูนะเนี่ยเรามาที่ กองตัวมอนเยอะเรากดใช้โซ่มาแล้ว สังเกตนะเกรดถ้าไม่ตายใหญ่เรากลับมาเต็มอีกแล้ว และอีกอย่างที่เราได้คือมอนนี่ตายแล้วทีเดียวหายไปหมดเลยฮะ เพราะมันแรงฮะท่านี้แรงแล้วก็เคลียร์มอนเร็วแถมคุณจะได้ท่าไม่ตายใหญ่กลับมาใช้ได้อีกฮะ ชนะสักที
周瑜様、いつも大変。
ไปดูซิจะได้ตัวอะไรมาใหม่เฮ้ยตั๋งโต๊ะฮะถ้ามีตั๋งโต๊ะต้องมีเตียวเซียนหรือเปล่าอ้าวเตียวเซียนมาแสดงว่ามีลิโป้เร็วๆนี้แน่ ลิโป้ก็แย่และนี่เล่นมาประมาณ chapter 5แล้วเนี่ยขึ้นมา chapter 5แล้วลิโป้ก็ไม่โผล่อีกโอ้โหว่าไหลขนาดนั้นวะเนี่ย เอา เป็นไรฮะเราดันด่านไปเรื่อยฮะ รีบดันด่านให้ตัวละครมันออกมาเยอะ สามก๊กมันก็ต้องลิโป้แหละแหมเล่นตัวไหนมันก็ไม่สะใจเท่าลิโป้ ไปฮะเรามีวิธีฟาร์มเร็วแล้วนี่กวาด กวาด กวาด กวาดให้หมด เนี่ยวิธีดันด่านที่เร็วที่สุดนะ ตามที่ผมแนะนำชัวร์ 100%
数々の非礼を働いたこと、
แต่ cutscene ขนาดนี้มันต้องไม่ธรรมดาแล้ว ไอ้หนังนี้เขาตกใจแล้วอ้าว
心からお詫びします。
ตัวเทพฮะ เอาอ่ะอย่าบอกนะแม่นางจะเข้าร่วมตี้
どうかこれからも
ได้โปรดให้ฉันช่วยเป็นพลังให้พวกเธอได้หรือไม่เอาว่ะ
力を貸してください。
อย่าบอกนะเทพ
世界を救うために。
เพื่อช่วยโลกใบนี้ไว้เอาว่ะ พยักหน้ารอเลยอีหนูพยักหน้าคู่เลยเรียกเทพเข้ามาเข้าตี้
皆さん、
ยังไง
ご無事に戻。オリュンポスの神として
เรียบร้อยอาเทนาฮะโอ้โห
誇り高き戦を。
อาเทนามาอย่างนี้ ก็ต้องลองของเทพกันหน่อยละมาจัดไม่ตายก่อนเลยขอดูหน่อยดิโอ้โหทั้งแมป และกระเด็นกระดอนโอ้โหก็จะหายไปเลยหายไปหมดเลยฮะ แม่ ลองท่าใหญ่เลยฮะเพื่อเป็นการเปิดถ้าไม่ตายแบบ กดได้ ไม่มี limit ประมาณ10วิฮะ พอเราใช้ท่าใหญ่เราจะกดไม่ตายได้เรื่อยๆประมาณ10วินี่ใช้ไปเลยฮะ บุ้ง <laughs> หายตายหมด แรงเกิน แม่มันสมเป็นเทพจริงๆ
ロキ殿がゼウス殿。
อาเทนามันโหดเกินโอ้โหมาแล้วฮะ ไอ้นี่โหดแน่ฮะโหดกว่าเทพแน่ๆรอดูเลย มามึงมาเลยขอลองของลองของหน่อยลองของหน่อย ลองของหน่อย
私たちが必ず倒すわ。
ฟาดเข้าไป ฟ้าผ่าทั้งน้ำแข็ง แม่งมีทุกธาตุเลย โหดเกินแต่ผมชอบท่านี้นะเดี๋ยวดู นี่ ฟาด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 หวดคำรามมันเป็นท่าแบบสมัย ภาคแรกๆนะฮะ เดี๋ยวผมลองแปลงร่างมันร่างเทพไปเลย โอ้โหโอ้โหอะไรวะเนี่ยใหญ่ทั้งแมป หายไปหมด
仲間は家族も当然。
โอ้โหที่ หายไปหมดแล้ว
大事な家族を一人にはできないわ。
ค้อนศักดิ์สิทธิ์ฮะลองนี่ถ้าไม่ตายธรรมดาด้วย ฟาดฟาด กระจายหายห่วง หายทั้งแมปแต่ผมชอบท่านี้ว่ะ ไม่พอต้อง3ทีแล้วก็ ทุบหัวจมดินไปเลย <laughs> บ้าเหลือเกิน นี่ combo basic อะ combo 2อะแล้วก็จับไข่ทุ่มดินไปหนึ่งทีนี่ตัวใหญ่ต้องจับไข่ ไหนลองตัวเล็กดิตัวเล็กนี่ขออนุญาตจับคอแล้วก็ ทุ่มดินไป ตัวใหญ่จับไข่นะตัวเล็กจับคอมาตีต่อ บ้าจริงเลยลิโป้นี่แล้วยิ่งขี่ม้าแดงด้วยม้าแดงกับใส่เกราะ แต่ผมว่าร่างปกติมันเท่กว่านะร่างเทพเมื่อกี้มันดูไงไม่รู้ มันดูแบบ ใจเกเรแบบ 300% ไปไม่ไหว <laughs> นี่คอมโบอะนี่ ตีแล้วดูด ต้องใส่ผมใส่นี่มาอาวุธเทพที่เป็นคาถามันดูดได้เพราะนั้นมันจะคอมโบได้ต่อเนื่องอะฟาดแบบ unlimited นะตีไป ตีไปอ้าวหายหมดเลย ไปดีกว่า ตีแรงไปหน่อยอะ โอ้โหมันเก่งจริงลิโป้
見るのはどっち？
ใส่ท่าใหญ่ไปเลยละกัน ชาร์จ สี่มุมเมืองฮะก็อัดพลังเข้าบอลเกงกิโอ้โห level up ก็กดท่าไม่ตายได้ แบบบ้าคลั่ง ทิ่มทะลวงเข้าไปนี่แบบศึกอะไรนะ ศึกหมาเทพคนชนเทพ เขาเรียกท่าอะไรนะทะลวงพิภพทะลวงสวรรค์ของลิโป้ แทงทีทวนกระจายหายไปแล้วทวนแตก อ้าวแล้วในที่สุดผมก็ได้ลิโป้มาสักทีอะแหมมันสาแก่ใจจริงๆอะหลังจากเล่นมาหลาย chapter เหลือเกินนะเอาว่าเดี๋ยวผมหลังจากนี้ก็คงไปฟาร์มลิโป้ต่อกันยาวๆอะ และเจอกันคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมไปละ